ครับผมนักร้องแจ้มาจากบ้านนา จะมาร้องเพลงบทประพันธ์ของแจ้ อินทะวาฬ เพลงคาถาไก่แก้วกุลูก ขอพี่น้อง ช่วยสนับสนุนหน่อยนะจ๊ะ ผมมีพระขุนแผนยังหาแฟนไม่ได้มีทั้งกุมารทองเสกให้น้องมาที นางกวักมาเสน่ห์ร้อยเล่ช่วยกวักมาให้ช่วยบรรดลจิกใจเสกคาถาไก่แก้วกุกลูก กุกกุกใส่กุกมาทีสาลิกาลินทองเสกให้น้องมาไว้เสกคาถาด้วยมนต์ครั้งจิตใจนนนางจงว่าให้วันเสกคาถา มหานิยมอมเพียงเสกให้น้องมาทีอมเพียงเสกให้น้องมาที ผมมีพระขุนแผนยังหาแฟนไม่ได้มีทั้งกุมารทองเสกให้น้องมาที เสกคาถาด้วยไก่แก้วกุกลูกกุกกุกเสกกุกมาทีสาลิกาลินทองเสกให้น้องมาไว้เสกคาถาด้วยมนต์ครั้งจิตใจนนางจงไว้วันเสกคาถามานิยมอมเพียงเสกให้น้องมาทีอมเพียงเสกให้น้องมาที อมเพียงเสกให้น้องมาที